น็อต วิศรุตเปิดโหมดหวานครบรอบแต่งงาน เก้า ปี แม่ชม บอกสามีหล่อคำตอบพ่อกดห่วงใยเลย เรียกว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากๆสำหรับคู่ซุปตาชมพู่อารยา ภรรยาสุดที่รักของน็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์ นักธุรกิจเจ้าของอาณาจักรสายไฟเคเบิลรายใหญ่ของประเทศ หากใครเป็นแฟนคลับของแม่ชมและพ่อน็อตก็จะได้เห็นภาพครอบครัวและภาพของลูกๆทั้งสามคน สายฟ้าพายุน้องเกลในโหมดต่างๆอยู่บ่อยๆ แต่ว่าความหวานของพ่อน็อตและแม่ชมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยค่ะ ทุกวันสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวาเลนไทน์วันครบรอบแต่งงาน สามีภรรยาคู่เนี้ยก็จะเข้าโหมดหวาน feel แฟนทันที เรียกว่าหวานน้อย แต่หวานและหวานเสมอ และล่าสุดในวันนี้ สิบ พฤษภาคม เป็นวันครบรอบแต่งงานปีที่ เก้า ของแม่ชมและพ่อน็อตและในวันนี้น็อต วิศรุตสามีสุดหล่อ ขอเปิดโหมดความหวานด้วยการส่งดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์ให้กับชมพู่ พร้อมกับส่งภาพ อินสตาแกรม เป็นภาพพรีเวดดิ้งเมื่อ เก้า ปีก่อน ซึ่งแม่ชมนั้นเห็นแล้วถึงกับต้องคอมเมนต์ออกสื่อเลยว่า ตอนนี้หล่อกว่าเยอะ ด้านพ่อน็อตนั้นก็ตอบกลับอย่างไว และเป็นคำตอบที่พีคที่ทุกคนนั้นต้องโอโอพ่อกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ เพราะพ่อตอบกลับด้วยประโยคที่ว่าเป็นผู้ชายที่ถ่ายรูปไม่ขึ้น แต่แฟนคลับเนี่ยยืนยันหนักแน่นเลยค่ะว่าพ่อหล่อจริงหล่อมานานแล้วด้วย ร่วม Happy Anniversary ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้รักมั่นคงและรักกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ